สวัสดีครับผม ผมจะมาดูกราฟของ Bitcoin Shiba Inu แล้วก็เหรียญบางตัวที่ผมสนใจหรือที่ผมอยากจะทำนะครับ พูดง่ายๆดีกว่านะครับ ก็คลิปวิดีโอที่ผมลงไปทุกคลิปนะครับ ไม่ว่าจะคนติดตาม เพิ่งติดตามหรือว่าติดตามมานานแล้วนะครับ ผมก็บอกเสมอนะครับว่าให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ผมเพียงแค่ทำคลิปมาเล่าเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับรู้ถึงคุณกำไรหรือขาดทุนนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ตอนนี้นะครับ ดู Ethereum ดีกว่านะครับ เราเป็นคนมีคุณภาพเราไปดู Ethereum ดีกว่านะครับ ว่ามีโอกาสที่จะเป็นยังไงบ้าง นะครับ pattern ของ Ethereum ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ จากหนึ่งสาขาสองสาขาขยายสาขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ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 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นลักษณะอยู่เทรนแบบนี้ตลอดนะครับ ลงคิดว่าลงแล้วลงอีกเนี่ยเติบโตไปอย่างเนี้ย อ่าเพื่อนๆดูนะ ธุรกิจแบบนี้สำหรับผมเนี่ยคิดว่า ดอยไม่นานนะสำหรับผมนะครับ แต่ประเภทที่แบบขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้ก็คือมันแย่มากนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดประเภทที่แบบ มาแบบนี้ แล้วเรามาเจอได้แบบโซนนี้ แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ดีนะครับ การเคลื่อนที่ของราคาหุ้นจะมีสามแบบหนึ่งแบบตัว L ลงจากที่สูงมาเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่หรือลงแบบนี้อีก แต่ส่วนมากแล้วถ้าไม่หายไปจากโลกนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ค่อยสร้างฐานแล้วก็กลับไปเป็นตัว U นะครับ บางตัวก็ลงมาด้วยตกใจเพราะข่าวปัจจัยชั่วคราวลงมากล่าวภาษีสุดท้ายก็เด้งกลับ แล้วก็บอกว่าเลื่อนไม่เก็บภาษี จะเป็นรูปตัว V นะครับใครได้ตรงนี้ก็จะกระเด้งกำไรทันที แต่ถ้าเกิดคนอยู่ราคานี้ตกใจขายขาดทุนสุดท้ายเด้งกลับก็ซื้อไม่ทันเงินหมดกัดทิ้งนะครับ ก็ลักษณะมีตัว V ตัว L แล้วก็ตัว U นะครับ ตัว U นี้สร้างฐานนานนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็ทะลุเบรกเบรกแนวต้านนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ชิบะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ชิบะอยู่ลักษณะโซนนี้อยู่ ยังไม่ถึงไฮเดิมนะครับทะลุไฮก่อนหน้านี้ก่อนเข้า ห้าพัน นะครับผมที่กระดานเทรดของ Binance นะครับผม ตัว Ethereum นะครับ Ethereum ก็เป็นตัวพื้นฐานที่ดีมากๆเลยนะครับ Bitcoin Ethereum เนี่ยทุกคนก็รู้จัก แต่ถามว่าเขามีโอกาสที่จะย่อลงได้อีกไหม ผมคิดว่าน่าจะ อยู่โซนนี้น่าจะไม่หลุดโซนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆประมาณสัก สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ Ethereum ฐานเขามาตั้งแต่ราคาไหนเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เข้ากระดาน Binance นะครับ ประมาณสัก แปดสิบห้า ดอลนะครับเพื่อนๆอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ เอาประมาณสัก แปดสิบห้า ดอลนะครับ แปดสิบหก ดอลดอลลาร์นะครับ เป็นเงินเงินไทยเท่าไหร่เพื่อนๆไปคูณกับสามสิบสามบาทดูเอาเองนะครับ แล้วขึ้นจุดสามต่ำสูงสุดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆลองลองลองดู สมมติว่ามีเงินอยู่เท่านี้ อ่า เท่านี้ แล้วก็ไปหารกับราคาที่เราได้เริ่มต้นแล้วก็ไปขายตอนสูงสุด อ่า เราจะได้รู้ส่วนต่างว่ามันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดได้ราคา ต่ำสุดแล้วก็ไปขายสูงสุดนะครับ แต่คนส่วนมากแล้วจะได้ที่สูงสุดและมาขายต่ำสุดนะครับผมหรือซื้อราคากลางๆ ไปขายราคาก่อนหน้านี้กลางๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสูงสุด เพราะเราไม่ใช่เจ้านะครับ เราไม่มีใครรู้ว่าจะขายได้สูงสุดหรือต่ำสุดนะครับผมเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้ามือนะครับ Ethereum นะครับวันนี้แปลว่าตลาดลบอยู่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน Bitcoin ลบอยู่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเคลื่อนที่ตามกันเลยนะครับ เพื่อนๆเคลื่อนที่ตามกันเลยนะครับ ส่วนที่บวกสุดก็ จะเป็นตัวบนสุดนั้นที่ผม list มาก็คือจะเป็นของชิบะแล้วก็ เอ เอ็กซ์ Doge นะครับ ภาพรวมเขียวๆอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ส่วน เอ็น อี อาร์ เขาบวก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น อี อาร์ ก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆไปแล้วว่าระวังไว้นะครับ เมื่อกี้เขา test มาเท่าไหร่นะครับ อ๋อ เมื่อกี้เขา test ไปแล้วครับ ตอนที่ผมทำน่าจะประมาณสัก สิบสองห้าศูนย์ ไหมตอนเขา test ไปที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สิบสองเก้ากว่านะครับเพื่อนๆเกือบยอด high นะครับนี่เขาพยายาม test อยู่นะครับเพื่อนๆ เอ็น อี อาร์ พยายาม test อยู่นะครับเขาพยายาม test เป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆระวังเบรกนะครับ break new high เลยนะครับผม มาดูด้วยกัน time frame ของ day time frame ของ week นะครับเขาพยายามเบรกเขาพยายามชนต้านอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาพยายาม test อยู่นะครับ test หลายครั้งนะครับ อ่ายอดนี้ไม่ผ่านใช่ไหมครับ ยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้ไม่ผ่านใช่ไหมครับ ทุบลงมาวนกลับมา ไม่ผ่านแล้วยอดนี้น่าจะผ่านได้นะครับสำหรับเหรียญ เอ็น อี อาร์ นะครับผม เอ็น อี อาร์ เมื่อกี้ผมพูดถึง Ethereum ใช่ไหมครับ อี ที เอช ใช่ไหมครับ ผมมาดู time frame day นะครับ time frame เอช สี่ กลับตัวหรือยัง ก็ยังอยู่ในแนวนี้ แต่ต้องให้เป็นแท่งสีเขียวก่อนหน้านะครับถึงจะ follow buy นะครับ ผมคิดว่าแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งริบรีริบรีนะครับ เพื่อนๆเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ จะทำ price action แบบนี้ก็ได้ แล้วก็แท่งใหม่ แท่งใหม่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้เลย ผ่านแนวต้านตรงนี้ได้ นะครับผมก็ลองดูนะครับ Ethereum เป็นของดีนะครับ ของดี ของดีอนาคตไกลหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมไม่ได้ลงทุนกับตัวนี้ นะครับ ต้องผ่านโซนนี้ให้ได้ นะครับ ก็จะเบรกเป็นขาขึ้นไปที่ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ ไปที่ สี่พัน กว่าดอลนะครับ เขาเคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน เท่าไหร่นะครับ สี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ดอลนะครับ ในการเทรด Binance นะครับ เพื่อนๆ นะครับ ถ้าดูแบบนี้เขาก็ น่าจะโอเคตามเดวิดหนึ่งนะครับ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า มาดู เอ็ม สามสิบ โอเคครับ เอ็ม สิบห้า ตามจุดกลับตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆ อ่า เอ็ม สิบห้า ตามจุดกลับตัวแล้วสังเกตแท่งเทียนไว้นะครับ แม่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่น่ากลัวเลยนะครับเพื่อนๆ แท่งเทียนกลับตัวนะครับโซนนี้ด้วยเดี๋ยวคาดการณ์ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ เอช หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ สิบสามจุดสี่แปด น นะครับผมอีกประมาณ สิบสอง นาทีจะเปลี่ยนแท่งบ่าย สิบสี่นาฬิกาตลาดจะวิ่งแล้วนะครับผมตลาดยุโรปเข้ามาเต็มสูบนะครับ อ่า เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับผม ออสเตรเลีย เดี๋ยวแป๊บนะครับ ต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ได้นะครับสำหรับของตอนนี้สามเก้าห้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ได้เส้นนี้มันกดอยู่นะครับเพื่อนๆสามเก้าห้าเจ็ดนะครับสามเก้าห้าเจ็ดประมาณสามสี่ดอลลาร์นะครับห้าหกดอลลาร์น่าจะปั่นไปได้นะครับเพราะเวลาเขาเคลื่อนที่เคลื่อนที่แรงแรงนะครับแบบนี้นะครับ ดู time frame เล็กๆ sideway นะครับ sideway แบบนี้ ไม่ค่อยผ่านนะครับ sideway แบบนี้โอเคเหมาะแก่การสะสมของนะครับแต่ถ้าเกิดเทรดแล้ววิ่งเลยต้องไปหาตัวที่แบบ กระชากใจดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันมันดีกว่านะครับดีกว่าที่จะซื้ออยู่แบบนี้นะครับผม